ช่วงเวลาจากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้าสนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะฮะ ระยะนี้ผมก็ คุยให้ท่านได้ฟัง ว่าในหัวข้อเก็บตก การบรรยายเพิ่มข้าว และการเพิ่มผลผลิตข้าว นะฮะซึ่งก็ได้คุยให้ท่านได้ฟังว่าผมได้ไปเล่าเรื่องอะไรให้กับพี่น้องชาวนาที่สกลนครได้ฟังบ้าง นะครับ จากเรื่องพันธุ์ข้าว การจะเพิ่มผลผลิตนั้นต้องพันธุ์ข้าวดี และต้องมีการใส่ปุ๋ยอย่างถูกต้องทั้งปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีแล้วก็ปุ๋ยชีวภาพ ที่จะใช้ประโยชน์อย่างกรณีของการเลี้ยงแหนแดงในนาข้าวอย่างนั้นเป็นต้นนะครับ คราวนี้ ต่อมาไอ้ตัวที่จะมาทำร้าย แล้วก็ทำลาย ข้าวของเรา ก็คืออะไรครับ ก็คือศัตรู นะศัตรูพืช ศัตรูข้าว อันประกอบไปด้วย โรค แมลง นะหรือแม้กระทั่ง สัตว์อื่นๆอย่างเช่นหอยเชอรี่อย่างนี้เป็นต้น นะครับอ่ะผมก็คราวนี้ผมก็ขึ้นจอเลยเพราะว่าเวลาพูดถึงเรื่องโรคเรื่องแมลงนั้นมันจำเป็นที่จะต้องฉายขึ้นจอครับ เพราะว่าถ้าไม่ขึ้นจอ นะมันจะมองไม่เห็นไม่รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไง นะครับ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องโรคแมลงนั้น ผมก็จะพูดถึงการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้อง ของพี่น้องชาวนาที่ทำร้าย ทำลายที่นาของตัวเองโดยไม่รู้ตัว คืออะไรครับ คือการที่ เผาหญ้า เผาฟาง ทิ้ง อันนี้คือการเผาเงินเผาทองของตัวเองทิ้ง นะไปอย่างน่าเสียดายเพราะว่า ฟางที่เหลืออะไรนั่นมันก็เกิดจากการที่เราใส่ปุ๋ยไปทำให้ต้นน่ะมันโต ฟางข้าวก็คือต้นข้าวนั่นเอง นะครับซึ่งมันมีธาตุอาหารอยู่ครบเครื่องนะเพียงแต่ เอ็น พี เค นั้นอาจจะไม่พอเพียง พี่น้องครับนั้น ต้องหยุดเผาหยุดเผาและทอดระยะเวลาในการที่จะ ทำให้วัสดุเหล่านั้นย่อยสลาย นะครับ ฉะนั้นถ้าเผื่อเราไม่เร่งรัดการทำนาเกินไป สิ่งที่ดีก็คือก็ควรจะหว่านพืชตระกูลถั่วจะเป็นปอเทืองจะเป็นสโนแอฟริกันหรือจะเอาแหนแดงมาใส่ นะฮะอันนี้ก็ตามแต่สภาพของแต่ละบุคคล แต่ละท่านก็จะทำให้ที่นานั้น มีความอุดมสมบูรณ์ดีเป็นเบื้องต้นแล้วก็ตามด้วยปุ๋ยเคมีตามที่บอกกล่าวกันไปแล้ว ทีนี้พอเราหว่านข้าวไป สิ่งแรกนี่อันนี้ผมก็ ไม่ได้พูดตอนที่บรรยายนะฮะแต่เพิ่งนึกได้ในนี้ว่า หลายคนใช้ เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ไม่มาตรฐาน มีการปลอมปน จากเมล็ดวัชพืช หว่านไป ก็ได้วัชพืชมาด้วย หรือเอาเมล็ดพันธุ์ข้าว ที่ไม่มีคุณภาพ ปลูกไป ก็เสียที่นา เหมือนเพลงคุณดำแดนสุพรรณบอก นะนาดีๆต้องใช้ข้าวปลูกพันธุ์ดี ถ้าปลูกไม่ดีก็ทำให้เสียที่นาปลูกไม่ดีก็คือการใช้พันธุ์ไม่ดีการดูแลรักษาไม่ดี เนี่ยนะครับก็จะเสียที่นาไปซะเปล่าๆพี่น้องแฟนๆรายการที่เคารพครับ แมลงตัวแรก ที่จะมารบกวน ก็คือพอเราหว่านข้าวไป ถ้าพื้นที่แห้งแล้งฟ้าฝนไม่ค่อยตก เราจะเห็นปลายใบข้าวจะแห้ง หลายคนไปเข้าใจว่าแห้งเพราะขาดน้ำ ถ้าเอามือจุ่มน้ำแล้วรูดต้นข้าวนั้นไปจนถึงปลายใบ จะเห็นมีตัวแมลง คือเพลี้ยไฟติดมือมาเลย ถ้าเป็นสมัยก่อนโบราณน้ำมันถูก เขาก็จะใช้วิธีไขน้ำเข้านาจนท่วมยอดข้าว นะ แล้วก็ทำให้เพลี้ยไฟตายไป นั่นหมายความว่า ต้องดูเรื่องเกี่ยวกับการใช้สาร คุมวัชพืชด้วยนะฮะ แต่ว่าในยุคหลัง เราก็ ไม่ทำอย่างนั้นเพราะน้ำมันแพง จะมาไขน้ำกันเยอะแยะอย่างนั้นทำไม่ได้ เราก็ใช้สารป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟฉีดพ่น ในนาข้าว แต่เราต้องวินิจฉัยรู้ซะก่อนว่าอาการอย่างนี้นะเพลี้ยไฟ ผมก็ยังเล่าให้ฟังว่าเมื่อครั้ง ที่ผมไปทำงานชายแดน ที่เขตวัฒนานครปราจีนบุรีสมัยที่เขมรรบกันดังตูมตูม นะ ก็ไป ส่งเสริมอาชีพ แนะนำพูดคุยกับชาวบ้าน เพื่อให้ชาวบ้านอยู่ติดที่ เพราะถ้าหนีมาเขมรลุกล้ำเข้ามานะฮะ ก็ปรากฏว่ามีคุณยายคนหนึ่งก็เล่าให้ฟัง บอกว่าโอ้ยถ้าข้าวยอดแห้งนะไม่กลัวหรอก บอกแต่ต้องลำนะ ต้องแก้ผ้าแล้วลำถวาย เอาผ้าถุงจุ่มน้ำแล้วปัดรังควานไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วหาย ผมก็บอกว่าอันนั้นก็มีเหตุผล เพราะว่าไอ้เพลี้ยไฟมันบินมาติดผ้าถุง จุ่มน้ำมันก็ตายในน้ำก็ลดจำนวนลง แต่ตายไม่หมดหรอกนะครับ ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ และตัวร้ายในนาข้าววันนี้ และมีทุกยุคทุกสมัย ก็คือหนอนกอข้าว ผมก็ฉายให้ดูว่าหนอนกอมันมีตั้งสี่ชนิด หนอนกอแถบลาย หนอนกอสีชมพู หนอนกอแถบลายสีชมพู หนอนกอสีครีม และเวลามันทำลายต้นข้าว มันจะเจาะเข้าไปในลำต้น เราจะเห็นต้นข้าวที่ยังไม่ออกรวงเนี่ยยอดจะแห้ง แต่ถ้ามันไปเจาะทำลาย ตอนระยะข้าวออกรวง รวงข้าวก็จะขาวโพลนเลยนะครับ รวงข้าวจะขาวโพลน เขาเรียกว่าข้าวหัวงอกนะครับ เพราะว่ามีหนอนกอเข้าไปเจาะชัยที่ลำต้นข้าว นี่เป็นหนอนตัวร้าย และในยุคปัจจุบันก็จะมีหนอนม้วนใบข้าว หนอนห่อใบข้าว ซึ่งตัวหนอนเวลามันจะกัดกินใบข้าว มันก็จะสร้างใยแล้วก็เอาใบข้าวเนี่ยห่อหุ้มตัวมัน แล้วมันก็กัดแทะผิวใบ บางครั้งเรากว่าจะรู้ก็เห็นใบนั้นขาวโพลนไปแล้ว แล้วมาฉีดพ่นทีหลังก็ไม่ทันการครับ เพราะว่าหนอนมันเข้าดักแด้ไปแล้วนะครับท่านผู้ฟัง อันนี้ก็เป็นหนอนตัวสำคัญสำคัญในบ้านเรา แต่มันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ มันยังมีแมลงบัว ดูดกินแล้วก็จะทำให้ข้าวเป็นหลอด ไม่สร้างรวงนะฮะ นี่บัว มันยังมีแมลงสิงก็จะมาดูดกินข้าว โดยเฉพาะเมล็ดข้าวในระยะเป็นน้ำนม เราจะเห็นเป็นจุดสีน้ำตาลเล็กๆนะ แต่ข้าวนั้นจะลีบ เมล็ดก็จะลีบไป ก็คือแมลงสิง มีแมลงดำหนาม เวลามาทำลายวางไข่ แล้วก็จะเข้าดักแด้ที่ปลายใบข้าว เราก็จะเห็นข้าวนั้น ขาวเป็นหย่อมๆอย่างนี้เราก็เกี่ยว เอาใบข้าวเหล่านั้นออกมา แล้วก็เผาทำลายเสียเพราะนั่นมันเป็นดักแด้ นะฮะและมีหนอนกระทู้ควายพระอินทร์ นะครับหนอนกระทู้ข้าวกล้า นะสารพัด แมลงศัตรูที่มารบกวนในนาข้าว นะครับและตัวสำคัญ คือแมลงอย่างพวกเพลี้ย เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนอกจากดูดกินน้ำเลี้ยง ข้าวที่เขาเรียกว่า ตายเป็นหย่อมๆนะเขาเรียกไฟลำทุ่ง นะมันก็ยังนำโรคใบหงิกของข้าวที่เกิดจากไวรัสได้ เพลี้ยจักจั่นสีเขียว ดูดกินน้ำเลี้ยงนำโรคใบสีส้มของข้าวได้เพลี้ยจักจั่นปีกลายหยัก นะฮะดูดกินน้ำเลี้ยงแล้วก็นำโรคได้อีกด้วย พี่น้องครับ อันนี้ก็คือส่วนของแมลงที่ผมได้ฉายภาพให้กับแฟนๆรายการที่ไปร่วมรายการนั้นได้ ติดตามชมกันแต่สำหรับท่านผู้ฟังที่ฟังทางนี้ก็คงจะ รู้เฉพาะชื่อก็ต้องไป ศึกษาหาประสบการณ์เพิ่มเติมว่าหน้าตามันเป็นอย่างไรกันนะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมาสี่สิบปีตามมานะมีน้องสี่ก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร สิบหก แปด แปด พลังสอง สูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ และสูตร สิบห้า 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 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน